โอเคผมทุกคนผมได้เป็นหมอผี หมอผีนะหมอผี นี่ผมฆ่าไปแล้ว1คิว แล้วก็แกล้งมาปัดฝุ่นเอาขยะออก เอาขยะออกเสร็จแล้ว เฮ้ยใครไอแดงไอแดงไอแดง ไอ้น้ำเงินกับไอ้ชมพูอย่าเดินตามไอ้มิ้นตายที่แล้วนี่หว่า โอเคเราจะมาพูดแบบสุภาพนะครับ ขาวโจ๊กขาวโจ๊กอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ขาวโจ๊กใช่ไหม ไปสวรรค์เลยเพื่อนโจ๊กกับโจ๊กก็โจ๊กวะ อ่ะ quest ก็ quest เฮ้ยศพแดงเว้ย แดงโอ้ย ขาวโจ๊กขาวไอ้โจ๊กไม่ต้องเล่น
สงสัยสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเหรอ ขุยฆาตกร
คนสีน้ำตาลหมดสีน้ำตาล
ตอนปิดไฟอ่ะเราเป็นคนไปเปิดไฟแล้วไอ้น้ำตาลมันไม่ไปซ่อมไฟด้วย มาดิ เรียบร้อยไอ้น้ำตาลมันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยจะมาแล้วไม่เนียนแล้วไม่เนียนแน่เลย สุดยอดเป็นตัวกลางเป็นจอมตะกะ ตะกะ เรียบร้อยจบเกมเย้ ขี้ระเบิดฉันเก็บอยู่คนเดียวเนี่ยหมอผีอ่ะ ไล่เวทมนต์กัดกินคนตาไปตาทุกคนไปชิตา <coughs> มา ไปเลือกสีกันสีเบื่อแล้วสีส้มแล้วกันสีเขียวดีกว่าเว้ย สีแดงแมงลิบแมลงสาบสีแดงตูดขาดแมลงสาบครับ นี่แบบไม่ดีอ่ะนี่อะไรวะ เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ เข้าดีก็เข้าด้วย พอละ เอาไอ้เขียวได้ ไอ้เขียวได้ไอ้เขียวได้ เมื่อไหร่จะเริ่มเกมมันเริ่มแล้ว ถุย อะไรวะแอร์เด็กโคชามชื่อโคตรเท่อะแอร์เด็กโคชาม อ้าว แป้งแป้งพวงกึ่งกังแท็กทิกทก Imposter อารมณ์เป็นไฟคัน โอเคไปกันต่อครับ ทุกคน
อืม
คึกคึกฉีกหน้าตัวเองแล้วก็มาหันมากอดอก เราคือคนเดียวใช่ไหม มีสะกดจิตตัวกลางฆ่าตัวกลางได้ ตัวแฝงมีพวกตัวกลางไม่มีพวกต้องกินกันเองต้องฆ่ากันเอง โอเค จะมาสแกนตัวแล้วก็เสร็จแล้ว เฮ้ยอย่าเดินตาม ที่ไม่เดินไม่ได้ยังไง โอ้ย น้องเสียงตาล แอร์ เด็กโคข้าม มะขามเฟืองใส่กินไปเลยฉันจำได้เอ้ยเดี๋ยวอะไรนะ มันคืออะไรมันคือ quest
คนที่เขินอายเป็น
อะไรนะ พูดใหม่ดิ ท่านตอนนี้มีหมอนะต้องกดสอบรอบมาชุบก่อนโอเคอะ ข้าม ฉันเจอศพสีเหลืองที่ห้องลากยานอยู่สกีบิดี้อะไรวะ ว่าแจ็คได้บทบาทแล้วสีแดงหมดตัวเอง สีแดงเป็นใคร
ใครตาย
ที่ขดอายไม่ใช่ตัวแฝงของเราอีกสองคน ใครตัวแฝง เรามีเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งกระป๋อง เดี๋ยวรอตอนสุดท้ายถึงเราสกิบิดี้ได้10 9 8 7เฮ้ยระวังกับดักเว้ย
คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไร ระวังกับดักหน้าห้องทำไมเนี่ย อย่าง
อย่าฟังอย่าฟัง ดูสิ
เอา อะไรของมันเนี่ยจะวางกับดักเพื่อ อีแดง หรือเปล่า มันแกล้งเราอ่ะมันแกล้งเราห้องข้างบนอ่ะ ระวังกับดักไม่ให้เราลงไปข้างล่างอ่ะ อีแดงอ่ะไอสีแดงอ่ะ100%ค่าเอง report เอง 100%
ตอนนี้กูกำจัดมันอยู่กระเป๋าแล้วที่ไม่ พอจะหวังที่บู อะไรเหยียบเอง
บู เอ๊ะ ไอสีแดงแป๊บนึงนะ
เหยียบเองว่าเพื่ออะไร
เราจำผิดว่าไอสีแดงสี แดงโหวตตัวเองไอแดงโหวตตัวเองมันคือตัวอะไรวะ
เหมือนข้างหลังไว้เนาะ
หน้าตานี่แหละหรือตาไหนวะ สีอะไรนะสีอะไรอ่ะก็สีแดงเลยแล้วแดงโหวตเรา อุ้ยเป็นสะกดจิตไอ้แดงเป็นสะกดจิต แรงกดจิต แรงกดจิตแรงกดจิต ไอ้ฟ้ามิ้นอย่าเดินตามมาไม่รู้ลูกเรือหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวชื่อใครสไปเอ็นอะไรวะ อังกฤษ อุ้ย ไม่กลับกันเลย ตูดจะมัด โอเคพร้อมข้ามือ ชื่อกับ ไม่ใครอยู่บ้างครับ ยังไม่ได้อมใครสักคนเลยนะ มีใครอยู่ไหมครับ ขออมหน่อย ไม่รู้ว่าขออมก่อน ไปแล้วอม เฮ้ย เรียบร้อย
ฮะ
ก็อมต่อหน้าคนจะจบเกมอยู่แล้ว
มองสีขาวอยู่
ตามมาคุณไม่เลย โอเค ดีมากดีมาก อุ้ย อุ้ยคนนี้เป็นนี่โอ้โห ไอ้ขาวกวนตีนี่หว่าไปกลับห้อง ขี้แตกแล้วนะครับสวัสดีทุกคนก็ต้องคลิปนี้ก็ขอลา ผมตาต่อไปผมจะเอาบัตรตัวนี้ไปนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า